ไม่ว่าคุณจะเกิดราศีอะไร ให้สติกเกอร์ไลน์โฮโรแก๊งบ่งบอกความเป็นตัวคุณ ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์โฮโรแก๊งน่ารักน่ารักทั้ง สิบสอง ราศีได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์โฮโรแก๊งที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
จะไปบวช จะไปบวชแล้ว ทิ้งทวนทิ้งทวน
สั่งลาทิ้งทวนก่อนสักเดือนสองเดือน ก็ถือว่าอันนี้เป็นอีเวนต์อีเวนต์ล่าสุดแล้วกันจะไม่ใช้คำว่าสุดท้ายเพราะมันจะยังมีไปเรื่อยๆ
ไม่คิดว่าอีเวนต์ส่งท้ายก่อนบวชไง
ผมยาวผมยาว
ส่งท้ายก่อนบวชถูกต้องครับ
อ๋อ
ส่งท้ายก่อนบวชแต่จริงๆแล้วยังมียังมีงานอยู่แต่ว่าไม่ไม่ได้ไม่ใช่อีเวนต์ละ
เราจะต้องเข้าวัดวันไหน
อันนี้เป็นอีเวนต์สุดท้าย เอ่อผมจะเข้าวัดวันที่แปดครับ วันที่แปดจะนอนอยู่ที่วัดแล้วครับ
อืม
นี่เตรียมตัวเออเตรียมตัวอะไรบ้าง เตรียมตัวยังไงบ้าง
ฮะ ตอนนี้ก็ คือคนทักผมเยอะมากว่าท่องได้หรือยังอันนี้พูดตามความจริงเลยคือผมเนี่ยกลัวมากพอแรกๆเนี่ยคนถามเยอะมากว่ายาวนะ ต้องตั้งใจนะไอ้ด้วยความกลัวของเราอ่ะเราก็รีบท่องจนแบบ ได้นานแล้วอ่ะแล้วก็เข้าไปเข้าไปเอ่อให้พระพี่เลี้ยงช่วยดูให้คือคือท่องได้นานแล้วแต่ตอนนี้ช่วงช่วงสองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยคนถามเยอะมากจนตัวเองรู้สึกว่า กูท่องไม่ครบปะวะ อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าจริงๆโอเคแล้วครับ
เออแต่ว่าที่เราไปบวชค่อนข้างที่จะแบบเคร่งครัดอะไรอย่างนี้เราก็เลยแอบกังวลอะไรอย่างนี้ไหม
สบายใจได้ ถ้าพูดถึงจริงๆเลยเนี่ยความกังวลใช่ไหมในเรื่องของการบวชใช่ไหม เอ่อรู้สึกกับตัวเองได้คุยกับตัวเองทุกๆวันแล้วก็ได้ได้อยู่กับตัวเองทุกๆวันเพื่อเตรียมตัวเนี่ย ผมไม่ไม่ค่อยกังวลเรื่องไม่กังวลเรื่องเรื่องการที่ตัวเองเข้าไปอยู่ในวัดเลยคือรู้สึกว่า เอ่อไหนๆเราจะต้องตั้งใจบวชแล้วอ่ะก็ไม่ว่าจะเป็นกฎระเบียบอะไรก็แล้วแต่ เราก็ต้องทำให้ได้แล้วก็ก็ต้องทำให้เต็มที่อาจจะมีแบบ เรื่องกินบ้างที่ที่จะไม่เหมือนเดิมเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็ก็คงต้อง รอไปดูเอาด้านหน้าว่าจะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าคิดว่าถ้าใจเราสู้ใจเราพร้อมผมก็ไม่กลัวอะไร
อืมตอนนี้ก็พร้อมแล้วใช่ไหมครับกับการที่จะแบบว่าเข้าสู่วงการของ
ครับผม พร้อมมากครับแต่ว่าตอนนี้พูดจริงว่ากังวลอยู่เรื่องเดียวคือที่วัดเนี่ยสถานที่จะจะเล็กมาก
เออ
ก็กังวลเรื่องแขก
ห้ามใช้เสียงด้วยนะ
ทุกๆท่าน ที่จะไปที่จะไปร่วมงานเนี่ยคือ เอ่อผมผมว่าคิดว่าคนน่าจะเยอะอยู่ประมาณหนึ่งนะฮะก็อยากจะอยากจะบอกทุกๆคนที่ที่ไปนะครับก็อยากจะให้ เรียกว่า ให้จิตเป็นกุศลเนาะคือพอไปถึงที่วัดเนี่ยบางคนนะอาจจะไม่ได้เข้าเข้าร่วมพิธีทุกคนหรอกเพราะว่าต้องต้องบอกไว้ก่อนว่าพิธีปลงผมเนี่ยจะเป็นของญาติของผมเท่านั้นกับผู้ใหญ่ที่เป็นภายในแล้วก็อนุญาตพี่ๆสื่อมวลชนได้เก็บภาพได้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าแฟนๆที่มากันก็จะมีสถานที่จัดไว้ให้แล้วก็จะมีของของกินเผื่อหิวอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าทุกคนอาจจะไม่ได้มาเดินรอบโบสถ์ทุกคนแต่เดี๋ยวผมจะตอนที่ผมเป็นเป็นนาคแล้วเดี๋ยวจะเดินมาหาแฟนๆทุกคนแน่นอน
แล้วคนถือหมอนนี่ต้องมีหมอนเยอะกว่าเดิมไหมครับ
นี่ไง
แจกกี่ใบคะหมอน
คนถามเยอะมากเรื่องถือหมอนเนี่ย อยากถือก็เอากันมาเองจากบ้าน ก็จริงๆแล้วน้องสาวเป็นคนถือครับ น้องสาวแท้ๆของผมเองเป็นคนถือหมอน
เออ
แล้วก็บวชรอบนี้ไม่ได้บวชเพื่อจะเบียดแน่นอนนะฮะ <laughs> รู้ว่าต้องถาม
เห็นว่าชวนน้องพรีมมาด้วยมาร่วมถือหมอนด้วยหรือเปล่า
โอ้โหชวนทุกคนครับ ชวนทุกคน จริงๆก็ ชวนทุกๆคนนะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่แบบว่าเราเราเจอที่งานช่องล่าสุดก็ชวนทุกๆคนเลยว่า แค่รู้สึกว่าเราอยากให้คนที่เราเคยทำงานด้วยอ่ะมามามาร่วมงานอ่ะไม่รู้ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน อยากแค่รู้สึกว่ามีรุ่นพี่รุ่นน้องที่เราเคยทำงานมาด้วยกันเนี่ยเขาเขามาร่วมงานบุญของเรา แต่ก็จะเอ่ยปากบอกทุกคนนะว่า ถ้าทุกคนติดงาน หรือว่าถ้ามาไม่ได้จริงๆเราไม่เป็นไรเราไม่ได้ซีเรียสแต่ถ้าเกิดว่างก็ก็อยากให้มา
ที่บอกว่าชวนน้องบีมาร่วมงานบุญนี่คือมาร่วมชวนมาถือหมอนด้วยหรือไง
หาประเด็นให้ก่อนบวชอีกแล้ว จะบวชแล้วเดี๋ยวสิ
<laughs> เออ
ชวนมาไม่ได้ชวนถือหมอนสิ
เออชวนมางานบุญ
มีคนถือหมอนอยู่แล้ว ก็ชวนมางานบุญ
เออ
เออ
แฟนๆเขาก็ลุ้นว่าน้องพีมจะถือหมอนหรือเปล่าอย่างนี้
คนก็
นั่นไง ทำไมต้องระบุเจาะจง
เอาคนลุ้นอย่างนี้
ก็ ครับก็ก็ลุ้นครับ จริงๆก็ลุ้นกันหลายคนเหมือนกันครับ
อืม
ก็แต่ว่าก็ก็ชวนทุกๆคนนะฮะ ก็อย่างที่บอกไปถือหมอนก็เป็นน้องสาวผม
ครับ
คนก็จับตาว่าจะมีสาวๆมาแบบเซอร์ไพรส์อะไร
ชัวร์
มาร่วมงานอย่างนี้
อย่างนี้ในงานไหมคะ
เยอะเนาะ
ครับข้างครับข้าง
สาวๆมาร่วมงานเนี่ยครับ
ครับข้าง
สาวๆคนพิเศษ
สาวๆพิเศษเหรอครับ ไม่ได้เชิญครับผม หลอกหลอกหลอก ก็
ใครอยากมาก็ว่า
ก็ไม่รู้ว่าอันนี้อันนี้ก็ คนพิเศษเนี่ยยังไม่มีไง แต่สาวๆอ่ะมีแน่นอน
เออ
อ่า ผมพูดถูกนะ โอเค
กลัวกลัวจะมีมา
พระพระพระ
กลัวจะมีมาแบบชนกันอะไรอย่างนี้ในงานไหมคะ
ครับ อ๋อไม่มีแน่นอนครับ สบายใจได้ครับผม
ถือว่าเป็นงานยังไหมพี่เกสสำหรับงานบวชครั้งนั้น
เฮ้ยถ้าพูดจริงๆแล้วเป็นงานยักษ์ใช่ไหม
เออแบบว่าเป็นงานใหญ่ไหมเพราะว่า
เป็นงานเป็นงานใหญ่สำหรับผมนะ ใหญ่ที่สุดในชีวิตครั้งหนึ่งเลยแหละ เพราะว่าทุกวันนี้เราก็พยายาม เอ่อ เรียกว่าตั้งตั้งแต่ตั้งใจทำงานมาเนี่ย คิดว่างานเนี้ยมันเหมือนเป็นงานใหญ่งานหนึ่งที่รอเราอยู่ที่ทุกทุกวันเนี้ยคิดตลอดเวลาว่ามันมันมันค่อยๆ ใกล้ถึงเวลาเข้าไปทุกทีทุกทีแล้วนะว่าอีกอีกหนึ่งเดือนเนี่ยชีวิตเราจะเปลี่ยน ชีวิตเราจะเปลี่ยนไปในทางอีกทางหนึ่งที่เราจะเข้าไปศึกษาโดยที่เราจะต้องตัดทุกอย่างจากทางนี้ ซึ่งซึ่งผมว่ามันมันค่อนข้างท้าทายกับตัวเองอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันท้าทายแล้วก็รู้สึกว่า ผมจะจะตั้งใจทำให้ได้
ครับแล้วกับแผนเดิมที่ว่าจะแบบว่าอยู่ที่กรุงเทพสิบห้าวันแล้วก็กลับไปที่บ้านเกิดสิบห้าวันยังเหมือนเดิมเลย
อืม ยังเหมือนเดิมครับ ก็จะอยู่ที่วัดบวรอีกสิบห้าวัน แล้วก็ก็กลับไปอยู่ที่บ้านที่เพชรบูรณ์ใกล้ๆคุณพ่อคุณแม่คุณยาย
อืม
อีกสิบห้าวันก็ยังเหมือนเดิมบวชหนึ่งเดือน
แต่ละครยังไม่ปิดกล้องเนาะ
หลังจาก หลังจากศึกแล้ววางแผนการทำงานกลับมายังไงบ้างคะ
อ่า แผนเนี่ยต้องรอคิวครับ คิวขึ้นเมื่อไหร่ลุยงานเมื่อนั้นเลยก็ ทางกองถ่ายก็ก็เตรียมเหลือถ่ายที่เหลืออีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็รอคิวขึ้น แล้วก็มีงานอะไรก็จัดมาเหมือนเดิมนะฮะ
อันนี้คือแจ้งเขาไว้ล่วงหน้าแล้วใช่ไหมคะว่าแบบอาจจะต้องพักไปแบบเดือนกว่าๆหรือสองเดือน
กองใช่ไหมคือจริงๆต้องขอบคุณทางกองนะเพราะว่าเพราะว่าผมเนี่ยกะว่าน่าจะปิดกล้องก่อนแต่มันก็มีด้วยเหตุหลายๆอย่างทำให้ปิดปิดกล้องไม่ทันแต่ว่า
อ้าวทำเลย
ไม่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 กล้าเลื่อนไม่อยากเลื่อนบวชแล้วเพราะเดี๋ยว จบก็มีละครเรื่องใหม่อีกอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ได้บวชก็ต้องขอบคุณทางชลพีที่ที่ให้ผมมาบวชแล้วก็ ก็ทีมงานก็เหนื่อยเพื่อจัดการทุกอย่างให้ถ่ายทำได้ต่อหลังจากผมสึก
อืมเหมือนบ้านเราจะเจอแบบว่าปีนี้มันจะเป็นแบบสิ่งดีๆเพราะน้องกูดก็เพิ่งเหมือนจะเรียนจบที่นู่นแล้วใช่ไหม
อ่าใช่กูเรียนจบแล้วด้วยรับปริญญาแล้วแล้วก็ กูจะกลับมาให้ทัน
อ้าว สรุปว่ามาใช่ไหมครับ
ใช่ครับน้องชายผมจะกลับมาทันงานบวชผมแน่นอน
เออ
เอามาถึงวันที่
กูน่าจะมาถึงวันที่แปดครับ
อ๋อเหรอ
เออ
ใช่มาพอดีคือคือเขาเคลียร์เรื่องทุกอย่างทางนู้น น่าจะเรียบร้อยแล้วแล้วก็แล้วก็ได้กลับมาดีใจมาก
เออเพราะว่าก่อนหน้านี้พี่แกบอกว่ากูไม่น่าจะมา
อาจจะไม่ได้กลับคือคือจริงๆก็ไม่ได้บังคับเขาหรอกแต่แค่รู้สึกว่า ถ้าเกิดมีเขาอยู่ด้วยในงานบวชมันน่าจะดีอ่ะแต่ว่าก็เข้าใจทางนู้นอ่ะเขาก็ไม่ได้อยู่แบบแค่ต่างจังหวัดไงอยู่อีกซีกโลกนึงอะไรเงี้ยแต่พอพอรู้ว่าเขาเคลียร์ทุกอย่างแล้วแล้วกลับมาได้อ่ะก็ก็ดีใจ
เรียกว่าครบครอบครัวเลยใช่ไหมครับวันสำหรับ
ครบครับครบ
อืมนี่สำหรับกูนี่คือมาอยู่ที่นี่ถาวรเลยป่ะครับหรือว่ายังไง
ที่กู๊ดเนี่ยเขาอยากมาเขาบอกผมว่าเขาอยากมาเป็นเด็กวัดด้วยเขาอยากมาเป็นลูกศิษย์วัดคือเขาเห็นผมตั้งใจเขาก็เลยรู้สึกว่าอยากจะลองมาดูว่า สงบจิตสงบใจเป็นไงว่าผมเตือนอยู่เสมอว่าให้กู๊ดสติสตังค์ให้มันอยู่กับเนื้อกับตัวบ้างอะไร กับน้องชายนะก็ก็จะ
เออเขาทำคลิปไง
ก็จะมาเป็นเด็กวัดตาม
น้องก็กู๊ดก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากลองมาอยู่ แบบที่เราแบบที่เราเป็นเพราะว่าจริงๆตัวผมเองผมก็ยังไม่เคย
เฮ้ยไม่พี่ถือให้
บวชมาก่อนนี่ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตนะผมก็อาจจะต้องเข้าไปเจออะไรที่ที่จะต้องท้าทายในเรื่องของของความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย
อย่างพูดมาอยู่หนึ่งเดือนเต็มไหมคะเป็นเด็กวัด อยู่กับเราตลอดไหม
อ่าเขาวางแผนไว้จะอยู่ให้ได้นานที่สุดครับ
อย่างแก๊งตักไลท์จะรวมตัวครบไหมคะงานบวชครั้งนี้
ตะไคร้พี่เต๋อไม่มาแล้วอ่ะคนนึงพี่เต๋อบอกติดงานต่างจังหวัด
อ๋อเหรอ
ก็ก็บอกจริงๆอ่ะเกรงใจเพื่อนๆนักแสดงมากเลยเพราะว่า อยากชวนให้มาทุกคนนั่นแหละแต่ว่าถ้าบางคนติดงานไม่เป็นไรอันนี้เราเราก็ไม่ได้ซีเรียสแต่ก็อยากให้ชวนมาแต่ว่าประกาศออกสื่อเจมส์จินะครับเจมส์จิบอกจะมาอเล็กธีรเดชบอกจะมา
จะมา
เรนเดลบอกจะมาปกรณ์บอกจะมา
เร็ว ต้องรู้วันนั้นเนาะ
เช็คชื่อด้วยเหรอคะ
ก็เขาบอกเขาจะมาแต่เวลาไหนอาจจะไล่เลี่ยกันบางคนเสร็จงานก่อนแล้วมาหรือว่าบางคนมางานบวชก่อนแล้วไปทำงานต่ออะไรอย่างนี้ก็ดีใจได้หมด
อ่ะพูดกำหนดการอีกทีหนึ่งครับว่าวันที่
อ่าก็ก็อย่างนี้ครับอ่า
ของเรา
อ่าที่วัดบวร เอ่อเลิกปลงผมของผมเนี่ยจะเป็นบ่ายสองอันนี้ก็จะเป็นของญาติญาติผู้ใหญ่แล้วก็ผู้ใหญ่ ที่ผู้ใหญ่ทางช่องสามอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะอยู่ตรงนั้นแล้วก็อ่าผมจะเข้าโบสถ์เนี่ยช่วงประมาณสี่โมงสี่โมงครึ่งไปเดินรอบโบสถ์อะไรตรงนั้น เพราะว่าโบสถ์ได้ตอนเย็นก็อย่างที่บอกไปทั้งหมดนะครับก็อยากเชิญพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับแล้วก็แฟนๆทุกคนคือสถานที่อาจจะไม่ได้เอื้ออำนวยความสะดวกมากผมรู้ว่า งานบุญทุกคนทุกคนอยากมาร่วมแล้วแล้วผมพูดเลยผมก็อยากจะให้ทุกคนมาเหมือนกันอยากให้ทุกคนได้บุญไปด้วยกันแต่ว่าบางพิธีการเนี่ย อาจจะทำไม่ได้หมดก็ยืนอยู่ด้านนอกก็ได้แล้วก็ตอนสุดท้ายเนี่ยผมว่าจะมีตักบาตรพระใหม่ คิดว่าน่าจะเปิดโอกาสให้ทุกๆคนที่ที่อยากทำบุญด้วยกันเดี๋ยวผมจะ ตอนนั้นเป็นพระแล้วคง
ต้องสำรวมมากกว่านี้
อาจจะสำรวมมากกว่านี้ อาจจะยิ้มแรงไม่ได้ หรือจะยิ้มได้เพียงยิ้มอ่อนเท่านั้นแต่อยากบอกทุกคนว่าก็ตั้งใจอยากอยากมอบความสุขให้กับทุกๆคนครับ
อ่า
ประมาณนั้นสาธุ
สาธุ
เฮ้ยยังไม่ได้เป็น